สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ น้องวุ้นนะคะ
น้องบีมนะครับ
แล้วก่อนนะคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสวนที่บ้านค่ะ
ว้าว
วันนี้มีแขกรับเชิญคือ
หนูบาย
หนูไป
เงา
มาด้วยความไม่เต็มใจครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนแรกนะคะ เริ่มจาก พริกค่ะ ต้นมะละกอค่ะ มะเขือเทศค่ะ อันนี้มะเขือเทศยังไม่สุกนะคะ ยังไม่ถึงสีแดงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นต้นกะเพรานะคะ
และอันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ
ที่ปลูกใหม่เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น แม่บุญบอกว่าเป็นผักชีฝรั่งนะคะ
อย่าเอาไปจับนะคะ มันเป็นแหนมนะคะ
อ๋อ อันนี้หรือเปล่าคะ
มันเป็นแหนมค่ะ
นี่ค่ะ มันหนามไม่ใช่แหนม
นี่นะคะแล้วก่อนก็จะพาทุกคนไปชมต้นมะละกอนะคะอู้ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะใหญ่กว่าฝ่ามือนะขวัญอีก
นี่
คนมาดูนี่มาดูนี่
อ้าว
นี่ต้นมะละกอ
อู้อันนี้ใหญ่กว่า
โอ้
อู้
เป็นไงล่ะ
ไม่ต้องสุกด้วยสุกนิดนึง
ดูดิ
อู้ยาวมาก
เป็นต้นนงรักนะคะ แล้วก็ จะมีพริกด้วยนะคะตรงนั้นเลยค่ะ
อันนี้นงรัก อันนี้เพิ่งจะปลูกนะคะ จะเป็นใบ
ใบเล็กๆค่ะ
คล้ายเหมือนกันละ อันนี้ก็คือมะละกอนะครับ
อันนี้ก็จะมีเป็นพวงเลยนะคะ
เป็นต้นมะละกอนะคะโอ้โหลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ตรงนี้ก็เป็นใบกะเพรานะคะ ตรงนี้ก็จะเขียวดีมากค่ะ
ก็มีต้นมะละกออีกแล้วค่ะ
โอ้โห ใหญ่กว่าเดิมอีกค่ะ
เขาหักนะคุณขยันปลูกมากๆ
อันนี้เป็นลูกป้อมๆนะคะ แบบ อ้วนๆทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่นะครับก็คือมะเขือเทศที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอที่เรียงกันแบบนี้ค่ะทุกคน้
โอ
ขวัญก็เข้ามาในต้นมะละกอแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ ลูกใหญ่ๆค่ะ
ดูนี่ครับ นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นต้นมะละกอนะคะ แต่เป็นยังต้นเล็กๆอยู่นะคะ
อยากกินมากเลย
เกาะต้นมะละกอไปเลยน้องพิม
อันนี้ก็คือใบฟักทองนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือใบยะนางครับอู้สูงมากเลย
เราจะขึ้นไปทั้งหมดข้างบนเลยนะคะ
เฮ้ยทุกคนมีแมวทำมาเอาไว้ปลาด้วย
อันนี้ก็เป็นปลาที่พ่อผ้าหามาจากหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ
เอามาตากแดดแล้วก็ไปไว้ทอดกินนะคะ
พามาดูขนุนสุกไปกิน อันนี้ยังไม่สุก มันตึงๆยังไม่สุก อันนี้ก็ยังไม่สุก อันนี้ยังไม่สุก อันนี้ยังไม่สุก อันนี้ดังบบๆมันอวบๆข้างใน มันสุกแล้ว เดี๋ยวจะ
ว่าอันนี้ก็สุกจริงครับ
ตัดออกให้ อันนี้สุกแล้ว
อู้
เอาอันนี้สุกแล้ว
โอ้
อ๋อ
หอมมากเลยค่ะ
นี่ลูกนี้ก็สุกแล้ว
ว้าว
อู้อันนี้ใหญ่มาก
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
โอ้ my god อันนี้พ่อ
อันนี้ก็สุกแล้ว
แบกได้ไหมกันทุกคน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มะพร้าวนะคะ
โอ้ ส่วนตรงนั้นก็คือลิ้นฟ้านะคะ
ถ้ามีมีดเขาคงจะตัดไปทั้งพวงนั่นแหละ
นะคะ
นางขวัญรับ
ที่ได้มามีอยู่กี่อัน
โอ้
1
2
2 3 4 5 6
6
7 8 โอ้
8 โอ้
อีพอครับอยากกินมะพร้าวครับ อยากกินมะพร้าวครับอีพอครับ
ไปแล้วค่ะ คนหิวไปแล้วไปหาไม้มาตีมะพร้าวแล้วค่ะ
ว้าว เสียวหัว
เราได้แล้วนะคะทุกคนลูกหนึ่งลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อือหือหวาน
หวาน
หวาน
เอาบ่
อร่อยมากครับเนื้อนิ่มครับ
แล้วก็แซะไอ้ที่อยู่กลางๆออกนะคะ ตอนนี้นะคะก็ ค่อยๆแกะเอาออกมาทีละเม็ดนะคะ เอาเนื้อออกมานะคะ
หวานมาก
อันนี้นะคะก็คืออันที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ
Wow.
แค่ลูกใหญ่ลูกเดียวนะคะทุกคน ได้ตั้ง3ถุงเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะมาลองชิมให้ดูนะคะ อันใหญ่ๆเลยค่ะ
คุณจะกินไก่ ชอบแบบน้อง ออกว่าน้องกัน น้องจะร้องไห้
หวานมาก สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะครับ